พระวินัยธรรมเจ้าวาดพร้อมด้วยศิษย์และ ศรัทธา สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2468จะครบ100 ปีแล้วฮะ หอพระไตร งดงามมาก นี่ไม่ทราบว่าข้างล่างนี้สร้างใหม่หรือเก่านะครับ น่าจะ ส่วนมากจะข้างบนผมจะเห็นด้านบนอย่างเดียว วัดอื่นๆนะครับก็เป็นตู้ น่าจะเรียกตู้นะ ตู้พระไตรปิฎกอะไร ในประตูทางเข้าอย่างนี้เป็นกล่องสี่เหลี่ยม ปกติผมเห็นเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะ องค์นี้เป็น เน้นวิน ถ่ายบาทก่อน พอดีเนนเดินมา2ลูก ก็เลยได้ใส่บาตร นี่ฮะสวยงามมากข้าง ส่วนที่เป็นตู้หอพระไตร สีจะลอกนะ กระเบื้องก็ สวยงาม จะมีชำรุดบ้าง อาจจะต้องมีการบูรณะ ไม่ชำรุดบ้างเล็กน้อย อาจจะโดน คนที่อยู่ข้างล่างแล้วข้างบนก็ชำรุดก็แสดงว่า หมดอายุจริงๆฮะเกือบ100 ปีแล้วครับ แต่ นี่ครับดูใกล้ๆนะสวยมาก แล้วโดนฝนนะฮะตรวจดูไม่โดนฝนก็อย่างนี้ อันนี้ก็เป็นโบสถ์ วัดชัยมงคลนะ คราวที่แล้วผมเข้ามาทำบุญ ตอนมืดเลยฮะเข้ามาด้านหลังผมไม่ทราบว่าเป็นวัดชัยมงคล เดินเข้ามา ด้านนี้ประตูนี้ก็เป็นประตูด้านหลังนะครับ เข้ามากราบ ทำบุญกราบขอพรหลวงพ่อในโบสถ์ นู่นเป็น พระธาตุนะฮะ พระธาตุ แค่นี้แหละครับ